สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งของ iPhone น่าซื้อนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ iPhone 13 ซึ่งก็จะเป็นการลดราคาในช่วงปลายเดือนนะครับก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุด ราคาใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 13 ไปใช้งานนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่มียอดขายค่อนข้างดีนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในเรื่องของราคานะครับที่มีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเมื่อนำราคาไปเทียบกับสเปคก็เลยเป็น iPhone ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมาะกับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone นะครับแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเริ่มเป็นรุ่นไหนดี ก็แนะนำเป็น iPhone 13 รุ่นนี้ไปใช้งานได้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ iPhone 13 ถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วหลายปี ก็ยังทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้แบบสบายๆนะครับในเรื่องของกล้องหน้าก็ถ่ายได้ดีด้วยรวมไปถึงคนที่จะซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับเล่นเกมดูหนัง iPhone 13 รุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรนะครับในเรื่องของราคาปัจจุบันสำหรับการซื้อแบบไม่ติดโปร iPhone 13 สามารถหาซื้อได้ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปรซึ่งก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะครับว่าลดราคาเหลือเท่าไหร่แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดเก็บโค้ดส่วนลดได้มากน้อยแค่ไหนส่วนการซื้อแบบติดโปรนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละค่ายมือถือเช่นเดียวกันคลิปวันนี้ลองมาดูราคาล่าสุดกันนะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับว่า iPhone 13 รุ่นนี้ถ้าจะซื้อนะครับในช่วงนี้ราคาลดเหลือเท่าไหร่แล้วก็ซื้อแบบไหนดีทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเดี๋ยวในคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับก็ลดราคาในช่วงนี้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าราคานี้ก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ซึ่งคูปองส่วนลดจะมีทั้งคูปองลด ห้าร้อย บาทลด หนึ่งพัน บาทลด สองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บคูปองได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งคูปองก็จะมีจำกัดในส่วนของการจ่ายเงินนะครับก็เลือกได้หลายแบบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ ร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตเราก็สามารถเลือกผ่อนโดยตรงกับ Lazada ได้เลย วิธีการผ่อนก็ไม่ยากนะครับ ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ในส่วนของสีมีสองสีนะครับ ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ไปดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้เลย มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคาล่าสุดก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกนะครับ ลองกดเข้าไปดูราคาล่าสุดกันก่อนได้ มีให้เลือกสองสีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงิน ร้านนี้จะไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แต่ว่าจะผ่อนได้จ่ายผ่านธนาคารได้ หรือว่าจ่ายผ่าน wallet ได้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ ในช่วงส่งท้ายเดือนกรกฎาคม ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้าน ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านร้านจาก Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ เป็นร้าน Shopee Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ กดสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้ว Shopee ก็จะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้นะครับ กดที่ลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ลดเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน ถึง สองพัน ราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสิบหก บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Shopee ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ ลองกดเข้าไปดูกันก่อน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ซื้อร้านนี้แถมเคสให้ด้วยนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกสองสีสำหรับความจุ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางนั้นแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน สอง ล้านสำหรับ iPhone 13 เครื่องเปล่าไม่ติดโปร ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านร้าน Banana ไอ ที นะครับ iPhone 13 ข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของเขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ร้านจาก Studio เซเว่น หรือว่า Studio เจ็ด นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับจากทางด้านร้าน Lazada Shopee Banana แล้วก็ Studio เซเว่น นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนลดก็จะมี สอง แบบนะครับก็คือสั่งออนไลน์ลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะเป็นส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานานนะครับลดอีก สองพัน บาท ซึ่งตรงนี้เราไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก มาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าใหม่นะครับราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ นะครับสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า โปร เก้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็โปร เจ็ดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เครื่องเปล่านะครับล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย นะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ หกพันหกร้อย บาท มีให้เลือก สอง สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้นะครับเขาส่ง iPhone ให้เราถึงบ้าน หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac ห้า จี iPhone 13 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้า ก้าพันเก้าร้อย โปรเน็ตรายเดือนนะครับทุกแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันหกร้อย บาททุกแพ็กเกจเลยนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับส่วนลดก็จะมีให้นะครับซึ่งคนที่ใช้ dtac มานานก็จะรับส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาทแล้วก็จะมีส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายอีก หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งเราก็สามารถไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมดสามแพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปรหนึ่งสี่เก้าเก้าราคา เจ็ดพันหกร้อย นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้งสามโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งสำหรับการซื้อ iPhone 13 ในช่วงปลายเดือนนะครับท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ